ภูเก็ตเนี่ยเขามีโครงการรถรางไฟฟ้านะครับที่เอามาเรียนแจ้งข่าวนี้ก็เพราะว่าล่าสุดปลัดกระทรวงคมนาคมคุณชาติชายทิพย์สุนาวีนะครับเปิดเผยว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยเห็นชอบแล้ว
อืม
เห็นชอบให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างโครงการรถรางไฟฟ้าแทรมจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเริ่มนำร่องก่อสร้างรถรางไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
จากสนามบินนานาชาติภูเก็ต5แยกฉลอง
ฮะ
ซึ่งอยู่ในบริเวณตัวเมืองภูเก็ตระยะทาง60กิโลเมตร23สถานีความเร็วสูงสุด100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยสนข.เขาได้มีการศึกษาความเหมาะสมนำเสนอกันโอ้ยนานแล้วฮะเรื่องนี้
นี่ไงเส้นทางเห็นแล้ว
นี่ฮะ
นี่
รูปแบบก่อสร้างในกระทรวงอยู่ระหว่างพิจารณาว่าก่อสร้างรางบนช่องทางพิเศษหรือจะใช้ช่องทางร่วมกับรถยนต์ปกตินะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะต้องแก้ไขปัญหาจุดตัด76จุด
อืม
รวมไปถึงรายละเอียดนี่นะครับก็ให้สนข.ไปหารือร่วมกับกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือนครับ
อืม
อันนี้รฟม.จะเป็นเจ้าภาพในโครงการนี้ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสำหรับการพัฒนาในต่างจังหวัดนะครับ
ไปมาภูเก็ตมีก่อนเชียงใหม่นะ
สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ
ก็ทำกันให้ดีแล้วกันมีก็ดี
เชียงใหม่เขาก็ศึกษากันอยู่นี่
ใช่แต่ก็สองเมืองใหญ่นี่ก็ควรจะมีเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยคุณก็ทราบไม่มีขนส่งมวลชนนะนั่งรถแดงกันอยู่อะ
ฮะ ส่วนสถานีนะครับอย่างที่เรียนไปก็จะมี23สถานีเช่นสถานีท่านุ่น
อืม
สถานีท่าอากาศยานภูเก็ตสถานีถลางสถานีอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรสถานีเกาะแก้วและสถานีขนส่งผู้โดยสารภูเก็ตแห่งที่2ฮะ
อืม
เงินลงทุนเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับอันนี้เรื่องรถไฟรถรางไฟฟ้าภูเก็ตนะครับ
ครับ เขาเป็นระบบแทรมนะย้ำนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับไหนๆพูดแล้วก็จะมีโครงการพัฒนาทางรถไฟสายใหม่ด้วยนั้นที่ภาคใต้คุณชาติชายทิพย์สุนาวีปลัดกระทรวงคมนาคมเปิดเผยครับเส้นทางสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ต
อืม
158 กิโลเมตรจันกบ
อ๋อ
พูดง่ายๆลองนึกภาพ
เชื่อมจากสุราษฎร์ไปถึงภูเก็ตก็เป็นสะพานนะ
อ่าวไทยอันดามัน
เออ
อันนี้ก็จะมีโครงการนะครับพัฒนาเป็นรถไฟทางคู่ มีทั้งหมด12สถานี
เริ่มเมื่อไหร่ฮะคาดว่าเนี่ย
ขนาดราง1เมตรนะครับสถานีจะเริ่มจากสถานีท่านุ่น
คาดว่า อืม
ถึงสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นการอยู่ระหว่างการพัฒนาเส้นทางอยู่
อืม
ต้องมีการวางแผนเรื่องจุดตัด
ก็ยังอีกหลายปีนะขอให้เร็วเหอะ
เพราะมันต้องตัดถนน ครับอันนี้ก็เป็นโครงการ
นะทุกอย่างมีได้มีเสียทุกอย่างมีได้มีเสียขอให้ได้มากกว่าเสียแล้วกันนะฮะ
ความคืบหน้า ครับ